วันนี้มีเรื่องเล่านิดหน่อยนะคะ ก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขามีการเดี๋ยวก็ดูนะคะ <laughs> เขามีการกวาดล้างจักรยานเก่านะคะ ตามสถานีรถไฟหรือตามที่จอดต่างๆนะคะของของเออร์บู แล้วเราเนี่ยทำ ทำงานใช้คำว่าทำงานดีกว่านะคะ ที่เออร์บูแล้วก็เลยจอดจักรยานไว้ แล้วเขาก็ตัดกุญแจแต่เขาก็มีสติกเกอร์นะแค่วันเดียวเองอะนะคะ ก็คือเป็นกฎของเขาอะแต่เราติดตามตั้งแต่วันที่เอาจักรยานเราไป คือไปบุกถึง kommun เลยนะไปบุกถึง kommun แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดทำ kommun บอกไม่รู้เรื่องดิฉันจะไปแจ้งตำรวจนะเพราะว่าฉันมีหลักฐานว่าคุณเอาจักรยานไปคือเราถ่ายรูปไงแต่เราไม่มีเวลาเราต้องรีบมาเรียน รีบมาทำงานของเราอุ้ยแบบอวดมากเลยหมดไว้เนี่ย <laughs> มีความภูมิใจสูงมากคนอื่นชนะนะไม่ใช่ดิฉันชนะนะแต่มันอยู่ในทีมเดียวกัน ก็เลย ก็เลยติดตามนะแล้ววันนี้ก็พอดีเห็นก็ทำงานอยู่ที่ station Södra station ก็เลยรีบไปถามเขา ถามเขาแค่เบอร์โทรศัพท์มาแต่เขาก็น่ารักนะเขาก็บอกว่างั้นต้องไปชี้ละจักรยานเราคันไหนแล้วบอกว่าจากแต่เขาจำจักรยานทั้งจังหวะว่าเราถ่ายรูปของเราไว้เพื่อจะเป็นหลักฐานว่าเฮ้ยมาตัดกุญแจของเราอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะแล้วฉันมาทุกวันฉันไม่ได้แบบนานๆมาทีฉันมาทุกวันแล้ว ฉันเดินทางตลอดกูอ่ะก็ก็โอเคค่ะคือวันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะมารับเราเพื่อไปเอาจักรยานนะคะ ก็คือต้องนัดแต่เราก็ต้องทำงานของเราให้เสร็จก่อนนะคะเพราะว่า เรามีค่าแรงเราต้องทำงานให้คุ้มกับค่าแรงนะคะคือคือดิฉันเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะซื่อสัตย์กับหน้าที่ของตัวเอง เอาของเพื่อนเท่านั้น นะคะก็จริงๆมีเรื่องเล่าเยอะมากนะคะทุกคนเอาเรื่องจักรยานก่อนนะคะจากเราก็บอกว่าเธอจับเก็บจักรยานเก่าไม่เป็นไรแต่จักรยานฉันยังใหม่อยู่นะกุญแจก็ใหม่ คือเขาบอกว่าเขาเก็บเก็บหมดเลย ไม่ละเว้นเอาแล้วที่สำคัญเขาเอาไปทิ้ง เขาเอาไปทิ้ง เอ่อ ที่ไหนวะเนี่ยแต่โอเค คือเราจะไปที่นั่นไม่ได้ต้องเขามารับนะก็คือเดี๋ยวจะโทรหาเขาอีกทีนึง วันนี้วันศุกร์แล้วทุกคน หลับตาใจเงางอแต่ไม่คิดนิดคิดเสียงสะท้อน ใจฉัน เออมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเอ่อมีเพื่อนรุ่นพี่นะคะเขาไปฝึกงาน ไปฝึกงานแล้วเสร็จแล้วก็เขาก็ดูคลิปเราด้วยไงแล้วก็ให้เพื่อนๆเขาดูโอ้โหคนนี้พลังเยอะจังเลยแล้วทำงานอย่างมีความสุขจริงๆที่ท่านมีความสุขมากกับการทำงานเกี่ยวกับ ตกแต่งภายในมันเป็นจริงใช้คำว่า เราเป็นลูกช่างอะทุกคน ดิฉันก็นั่งนึกเอ้าปู่ทำงานอะไรวะอ๋อปู่ก็เป็นช่างนี่หว่า เพราะว่าพ่อรับงานอะไรมาเล็กๆน้อยๆนะให้ปู่ไปทำไงไปสร้างบ้านต่อเติมบ้านแล้วให้ปู่ทำแต่แกจะรับงานเหมาใหญ่ๆไง แล้วแกก็บอกว่าทาสีง่ายที่สุดแต่มาเจอสวีเดนไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ เพราะมี teori ด้วยนะคะ teori ซึ่งยากมาก จบต้องจบพร้อมกันนะคะ ภาคปฏิบัติก็ต้องเป๊ะ นะคะ ภาคทฤษฎีก็ต้องเป๊ะก็โอกาสจบเนี่ย ต่ำมากนะคะ ต่ำมากเลยดิฉันเนี่ยเปอร์เซ็นต์จบเนี่ย สามสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ก็แต่จะตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเรียนให้ให้ให้ดีที่สุดเพราะว่า คือการทำฝีมือเนี่ยนะเออเมื่อวานเพื่อนก็ชมนะบอกอุ้ยทำไมเธอฉาบเก่งจังเลยอ่ะฉาบดีอ่ะแล้วก็การจับเหลี่ยมอ่ะดิฉันเรียกจับเสียมนะ การจับเหลี่ยมเสาอ่ะ คือ อันนี้ต้องเชื่อเชื่อเรื่องยีนพ่อแม่นะ ดิฉันจำได้ว่าพ่อเนี่ยเป็นคนที่ฝีมือดีในการจับเหลี่ยมเสามากเลย แกทำเร็วมาก นะแล้วก็เสานี่ก็จะตรงเป๊ะไม่มีการนั่นเลยพอทิ้งดิ่งมาเนี่ย ใช้ได้เลยดิฉันก็เลย อาจจะได้ยินพ่อมาลูกลูกช่างก่อสร้างนะคะพ่อเป็นผู้รับเหมานะจ๊ะตอนเด็กๆก็มีความมั่นหน้ามั่นโหนกที่ว่าเป็นลูกลูกช่างนะคะ แต่ก่อนไม่รู้เรื่องรู้ว่าเป็นลูกช่าง พ่อจะเป็นช่างฝีมือระดับที่ปั้นพระได้พระองค์ใหญ่ๆในโบสถ์ค่ะ แล้วก็ทำหน้าบันโบสถ์หน้าบันศาลานะคะ ที่เกาะแกะสลักเป็นช่อฟ้าใบละกาหางหงส์พ่อเรียนมาจาก อยุธยานะคะช่างอยุธยาเป็นครูของพ่อนะคะแต่พ่อไม่ได้เรียนฟรีนะ พ่อจ้างมาสอนแต่พ่อไม่ให้รู้นะคะว่าสอนแบบไหนเพราะเขาก็จะไม่สอนเราเหมือนว่าพ่อรับงานโบสถ์หลังนี้ปุ๊บพ่อก็ไปจ้างช่างอยุธยามา แล้วพ่อก็เรียนเขาเรียกว่าครูพักลักจำก็แกล้งติโน่นตินี่แล้วก็ตัวเองก็ได้ทำไปด้วยไง นะแล้วก็ให้แม่อดทนก็คือให้ช่างสบายใจด้วยกันทำกับข้าวซักผ้าทุกอย่างเลยให้ช่าง ช่างระดับฝีมือ สมัยก่อนนะจนพ่อเนี่ยเป็นช่างขึ้นมาได้เขาเป็นช่างเก่งตั้งแต่ก่อนที่ฉันโตนะก่อนที่ฉันเข้าโรงเรียนอีกปหนึ่งอีก คือวันเพ็ญมีปัญหาแค่ ภาษา ที่เรียนที่เป็นภาษาช่างที่วัดทีอูรีเนี่ยเพราะเราเรียนมาจากเมืองไทยเนี่ย แค่สี่ปีสี่ปีเด็กสี่ปีที่เรียนหนังสือมันเป็นช่วงข้อต่อของแม่ป่วยพ่อกับแม่แยกกัน มันต้องมีคนหนึ่งที่อยู่ดูแลแม่เพราะมันไม่เหมือนสวีเดนที่จะมีพยาบาลมาดูที่บ้านถูกไหมคะเราก็ต้องกลายเป็นพยาบาลโดย ภาคอุ้ยเนี่ย ชนะเมื่อวานนี้ทีมชนะนะคะดิฉันนั่งเฉยๆค่ะคือ ให้เพื่อนในกลุ่มดูว่าโอ้โหข้อสอบอะไรเนี่ยข้อสอบอะไรเนี่ยแต่แต่พวกเพื่อนๆเขาเก่งมากทุกคน นะอยู่ใกล้คนเก่งก็อย่างนี้แหละก็พาดูเก่งไปด้วยแต่จริงๆไม่ได้เก่งอะแต่ดิฉันเป็นคนชอบถามนะอะไรผิดดิฉันโอ้โหบางอย่างตอนที่ติดวอลเปเปอร์ ฉันดิฉันเดินประมาณสัก แล้วก็ขึ้นบันไดลงบันไดแล้วเดินไปถามครูนี่น่าจะถึงแบบว่าวันหนึ่งอะ ขึ้นลงดอยสุเทพสองรอบสามรอบ <laughs> นะคะก็ทักทายกันแค่นี้นะคะวันนี้จะไปเอาจักรยาน ซื้อใหม่นะนะคันนั้นน่ะซื้อมาไว้ที่นี่ค่ะจักรยานนี่ก็จะซื้อ มือสองค่ะไม่ได้ซื้อมือหนึ่งแต่ใหม่นะไม่ได้ซื้อแบบกระจอกนะจ๊ะ ซื้อแบบ ก็คือซื้ออะแต่ไม่ได้ซื้อใหม่กับคันหมื่นสองหมื่นอย่างนั้นไม่ได้ซื้อนะ ที่ฉันซื้อหลักพันค่ะทุกคน หลักพันต้นๆไม่ไม่ซื้อเป็นแบบโอ้โหเห็นบางคนซื้อคันหมื่นกว่าสองหมื่น แต่เราไม่ว่ากันไงเขามีเงินเขาก็ซื้อกันนะขโมยมันชอบไปแล้วนะคะ อ๋อยังมีเวลาเหลือกันนี่เจ็ดโมง Klockan sju och fyrtiotre minuter เราต้องมีประชุมทุกเช้ากันนะคะ ประมาณว่าที่นี่คือที่ทำงานจริงเราจะประชุมกันทุกเช้าว่าเราจะทำอะไรบ้างกัน ใครทำงานทิ้งไว้เมื่อวานนี้ เหมือนประมาณเนี่ย เสื้อสองตัวสามตัวของดิฉันเดี๋ยวต้องเอากลับบ้านแล้วเพราะว่า เอาสบู่ซัก โอ้โห กลิ่นเนี่ยแม่งดูเหมือนสะอาดนะแต่กลิ่นเนี่ยแม่งไม่ผ่านเลย กลิ่นไม่ผ่านโอเคนะคะทุกคนก็ ทักทายนะคะทุกคนแล้วก็ การเมืองก็ ยอมรับว่า ไม่ดูเยอะเพราะดูปุ๊บ จะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนนะ ขอให้ป้าที่วัยห้าสิบ หกปีเนี่ย ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองเคยหวังไว้ตั้งแต่ เด็กๆอยากเป็นช่างเหมือนพ่อ แต่ก็ไม่มีโอกาส ก็ต้องขอบอกขอ เวลาได้ศึกษาเล่าเรียน ชอบมากเลยนี่ขนาดเรียนไม่กี่เดือนได้ความรู้เยอะมากเลยกับการทำมือเนี่ย ได้เยอะมากแล้วคุณก็รู้ใช่ไหมว่าคนไทยอะ ละเอียดเรื่องงานฝีมือดิฉันทำงานไม่เร็วนะ แต่ เนียบ ตั้งใจเนียบ ตั้งใจเนียบเขาจะว่าตั้งใจเนียบไหมแต่ครูเก่งกว่าครูเขายังหาที่ติเจอ <laughs> สมมติเรา เราชอบเราชอบเราบอกครูต้องติทุกดอกเลยนะตรงจุดไหนก็ต้องติบอกครูต้องติเพราะถ้าไม่ติฉันไม่รู้ ให้ ไปถ่ายนะทุกคน เพื่อนคงเพื่อนคงมาแล้วแต่เนี้ยเป็นห้องแต่งตัวส่วนตัวส่วนตัว เก็บหมวกกัน ผมคืออุปสรรคในช่างทาสีค่ะทุกคนต้องเก็บให้ดีนะคะถ้าไม่เก็บดีๆมันก็ติดวันนี้ต้องฉาบสปาก้าใช่ไหมคะก็ต้องเก็บผมเข้าไป เข้าไปเลยแล้วก็ปุ๊บนะ ยังไงวันนี้รู้อยู่แล้วค่ะว่าต้องทำสปาก้า ต้องฉาบนะฉาบให้เสร็จนี่ เรียบร้อยค่ะนะคะก็ได้ผมอีกซองหนึ่งสำหรับเป็นช่างนะคะงั้นผมมันเนี่ยอุปสรรคสำคัญเปื้อนไปหมด